สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชมีดอกทิวลิปสวยๆ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เยอะด้วยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวนุชจะถ่ายให้ดูนะ จะพยายาม เอื้อมไปให้ถึงฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหม ดอกกำลังสวยเลย แล้วก็ เขามี หลายสีด้วยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวนุชให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วก็จะให้ดูดอกสีเหลือง ดอกสีเหลือง ก็อยู่ตรงนี้ สีเหลืองนี่ก็สวยนะคะ ดู ใกล้ๆ แล้วก็ มีสีเหลืองอยู่ อีก นิดนึง ใกล้ๆกันนะคะ นี่ตรงนี้ค่ะณตอนที่ นุชถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ อุณหภูมิของ สวีเดนอยู่ที่ 22 องศา แล้วก็จะมีสวยๆอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดู เอาแบบรวบรัดตัดความ วาร์ปไปตรงนั้นกันเลยค่ะ ค่ะเดินเลยมาจากเมื่อสักครู่นี้อีกนิดนึงนะคะ ก็จะมาถึงบริเวณที่ มีดอกทิวลิปอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งจะเห็นนะคะว่า เป็นดอกเหลือบๆสวยๆ แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ดอกสีเหลืองชนิดนี้ที่ นุชเคยให้ดูไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาโฟกัสกันที่ ดอกทิวลิปชนิดนี้ดีกว่า สีสดมากๆเลย เดินวนให้ดูนะคะหนึ่งรอบ โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็คงจะประมาณนี้ เดี๋ยวคราวหน้า Nuch จะ หาดอกไม้สวยๆ มาฝากอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Hej då.